เอา ฮะ เอาเสี่ยเต้ยนี่หว่า เอา ไปไสมาไสครับ หาที่เปิดแอร์ไม่เจอบ่ ว่ากำ ไหน
นี่
เตะไอ้ปุ่มนี่ นู่น นู่น เออ นั่นแหละ เออ อันไหนเร่ง อันไหนเร่ง เร่งทางนู้น นั่นแหละ
อันนี้
นี่เร่ง เออ เออ เย็นไหมตัว เย็นไหมตัว เย็นไหม อ๋อ มือใหม่วะ โอ้ ไปไหนมาไหนไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาตั้งนานครับ
อยู่กับความหวาน
เยอะ <laughs> อยู่กับความหวานละ อ่ะ วันนี้ได้เสี่ยเต้มาขับครับ ไปดูหน้างานกัน
สองคนสองนี่แหละ
กินน้ำตาลหอมหวานไหม หอมหวาน กินโย เออ กินปกติก็กินน้ำตาลจะอ้วนนะ
อันนี้ก็ อันนี้ทุกเลย เนี่ย เดิมนี้จะมาดำไป อันนี้แค่บอง บอง บอง เนี่ย ละ ไม่ เรา
มาช่องนี้
จบละ
ฮะ มาช่องนี้
เออ นี่แบบเรียกก็ มาเดิมเดี๋ยวเตาตามพลีนี่ นี่ก็ไว้พลีเรียบเองตะเราตรงนี้
ทางนี้เมน
เมนมาเลย เดิมคือจะใจมาเลย
นู่นพลี
นู่นไง นู่นพลีตรงนั้น แล้วไว้พลีเรียบเรียบเรียบ ตรงจะได้ จะเราตรงนั้นเลยก็ เอาตรงนั้นว่า រហូតទៅដល់ស្រះเลย ไม่เรียบเลย จะเรา
อันนี้จะใจมันจะเวียน อันนี้คือมันดำ
เบอร์จะยกเว้นอันนี้นะ เชื่อเลยแต่เอง นี่เป็นดอกเต้ ในบ้านที่จันลุงในบ้านแต่บอก
อันนี้จะใจมาเลยเหรอ
เบอร์ใจมาเลยนั่น
ผู้เคยไม่เคยเปิดเผยตัวตน
พูดไหม
ผู้ไม่เคยเปิดเผยตัวตน
อ๋อ
คันถอดหมวกนี่ไปไสเขาจำบ่ได้เลยนี่ เออ โอ้ อ่ะ ลงงานแล้วครับ ตาตุงได้คนขับคนใหม่อีกแล้ว มาลูกพี่ เสี่ยเต้ยน่าจะเคยขับอยู่ครั้งหนึ่งนะ โอ้ มาแล้วครับ วอร์มมือก่อน งานเคลลิ่งครับ
ดีใจ ดีใจ ดีใจ
มาดูฝีมือจารย์เต้ยนะครับ โอ้ ไม่ได้ขับมาหลายเดือนครับ วันนี้ได้มาจับ 140 โอ้ แกขับนิ่มนะวะ แกขับนิ่มใช้ได้เลยครับ จารย์เต้ยครับ อันนี้เขาเฮ็ดหยังพี่ เฮ็ดทางบ่
เฮ็ดทางจากนี่ไปนี่ แล้วก็จากนี่มานี่ได้เดียว
อ๋อ เอาดินอยู่ไสเนี่ย อ๋อ ดินในบ่อน่ะนะ อ๋อ มีมาเคลียร์ลิงก่อน
เข้าไปเข้ามาได้ง่ายรถ เข้าเดียวเลย
ครับ
ง่ายรถเขาบอกมันยังไปกันเลย
เออ เนี่ย ล้อใหญ่รถเขาบอกก่อน ค่อยไป เสี่ยแซกก็มารอแล้วครับ เดี๋ยวเคลียร์ลิงเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาดินมาลงนี่แหละ ต้องเอาแมคโครมาเคลียร์ลิงกันครับ จะยังอีกลูกพี่ ท่อเหรอ ท่อแตก ว้า <laughs> ไปได้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ